สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นเย็นวันจันทร์ที่ 22 เดือนพฤษภาคมปี 66 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับไอ้เจ้าตัวปืนด้านหลังนะ เป็นที่สงสัยนะครับว่าปืนข้างหลังเนี่ยมันคือปืนอะไรปืนจริงหรือเปล่า วันนี้จะพูดคุยให้ฟังนะครับ นี่เลย เมื่อก่อนเนี่ยผมก็มีแนวคิดนะครับว่าอยากจะทำเป็นห้องเก็บอาวุธปืน แล้วก็จะนำปืนที่เป็นปืนจริงๆเนี่ยมาแขวนไว้ในห้องนั้นๆนะครับ แต่ก็มีหลายเสียงที่เตือนผมเข้ามานะครับว่ามันค่อนข้างอันตรายนะฮะ หนึ่งก็คือเรื่องของตัวปืนเนี่ยอาจจะเกิดสนิมขึ้นได้ ถ้าเผื่อว่าอยู่ด้านนอกและห้องเนี่ยเป็นห้องแอร์นะครับสองก็คือเรื่องของโจรขโมยนะครับถ้าเผื่อว่าแขวนแบบเนี้ยแล้วเป็นปืนจริงนะอันนี้เรียบร้อยนะครับล่อตาล่อใจมาก อันที่ 3 ก็คือบ้านผมเนี่ยมีเด็กนะครับผมมีลูกชายอยู่นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าเอาปืนจริงๆเนี่ยมาแขวนอยู่ก็จะอันตราย ดังนั้นนะครับเฉลยนะอาวุธปืนที่กำลังเห็นอยู่นะครับทั้งหมดนี้คือปืนบีบีกัน นะไม่ใช่ปืนจริงนะครับเป็นปืนบีบีกันนอกจากบางคลิปนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะนำเสนอนะครับในบางแง่มุมของตัวอาวุธปืนเนี่ยอาจจะนำปืนจริงไปแขวนไว้แล้วก็หยิบมาประกอบฉากนะครับแค่นั้นเองนะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูนะครับว่ามีปืนอะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับเอาใกล้มือผม นะที่สุดนะครับคือปืนหมอนี้ นะมันคือบีบีกันนะครับตัวโค 1911 นะก็ชอบนะครับเจ้าตัวนี้เป็นอัดแก๊สนะครับบีบีกัน นี่ตัวที่ 1 ตัวที่2นะครับก็คือเจ้าตัวนี้ นี่เป็นปืนบีบีกันอีกเช่นกันนะครับอันนี้ก็คือตัว Ruger P85 นะครับถ้าเผื่อว่าเทียบเป็นปืนจริงนะครับก็คือ Ruger P85 สวยนะครับกระบอกนี้ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่เลย นะเป็นบีบีกันอัดแก๊สนะครับ ทำเลียนแบบตัว Infinity นะครับ Double Stack แถวคู่นะครับนี่ สวยงามนะครับอีกหนึ่งกระบอกเป็นอัดแก๊สบีบีกัน เพิ่งจะซื้อมาล่าสุดนะครับไอ้เจ้าตัวInfinity นะครับต่อไปนะครับขยับต่อมา พวกนี้จะเป็นตัวโค้นะครับ บีบีกันหมดนะครับ1911นี่ ทั้ง2ตัวนะครับอัดแก๊สยังคงใช้ได้ปกตินะครับพวกนี้ ต่อไปนะครับ อีกหนึ่งกระบอกตัวนี้ นี่ เป็นบีบีกันอัดแก๊สนะครับ Beretta 92 FS นี่นะครับ สวยงามทีเดียวนะเจ้าตัวปืนตัวนี้ ต่อไปนะครับไอ้เจ้าตัวนี้ก็เช่นกัน นะเป็นโมเดล 1911 นะครับ อันนี้คือเป็นปืนกระบอกแรกที่ผมซื้อนะในทรง 1911 นะครับนี่แล้วก็อันนี้เช่นกันนะครับ จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็น WA นะ 1911A1 คอ.45 นะครับ WA นี่ ปืนกระบอกนี้ โอเคนะครับ 1911 ค่อนข้างจะเยอะนะครับในโมเดลนี้เพราะว่าชอบนะส่วนตัวก็ชื่นชอบนะครับอันนี้ก็เช่นกัน นะ นี่ก็ 1911 ครับ ซะเยอะเลยนะครับตัวโมเดล 1911 แล้วก็จะเป็นปืนกล็อก ก็จะเป็นปืนกล็อกนะครับที่เห็นอยู่ นะสองกระบอกนะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นตัวก๊อก 18C นะอัดแก๊สนะครับบีบีกันแล้วก็จะเป็นตัวก๊อก 17 นะ ประมาณนี้นะครับ น่าจะหมดนะอยู่ประมาณนี้นะครับน่าจะหมดแล้ว และที่เห็นอยู่นะครับด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปืนไฟฟ้านะระบบไฟฟ้านะครับชาร์จแบตแล้วก็ยิง แล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับต่างๆนะจะเป็นพวกกล้องนะกล้องเล็งนะครับก็จะมีอยู่แล้วก็เป็นพวกหูฟังอุปกรณ์ครับที่ใช้ หมวกนะที่ใช้ในการรีวิวยิงปืนนะครับแล้วก็พวกซองพกต่างๆนะซองปืนนะครับซองแมกกาซีน แล้วก็จะฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นพวกของมีดนะครับก็จะเป็น มีดซามูไรแล้วก็จะเป็นดาบไทยนะครับแล้วก็จะเป็น มีดนะครับของพี่กุ้งนะครับที่เอามาให้นะ ก็จะประมาณนี้เป็นการคลายข้อสงสัยนะครับว่าที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ปืนจริงนะครับมันคือปืนบีบีกันเอามาประกอบเพื่อความสวยงามนะส่วนปืนจริงเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในตู้เซฟนะครับของผมเอง นะก็คลายข้อสงสัยกันนะครับในวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันเสมอมานะครับสวัสดีครับผม